สวัสดีครับเพื่อนๆชาว callofdragons เรามาอันนี้กันดีกว่านะครับ กิจกรรมบทพิสูจน์แห่งแสงวันสุดท้ายนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มคำท้ากันเลย นี่ buff อะไรลดระยะ cooldown ของ skill สิ่งประดิษฐ์เพิ่มอัตรา critical เพิ่มความเสียหาย แล้ววุฒของลองเป็นอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็เล่นเหมือนเดิมนะ ให้เป็น skill ระยะใกล้ เอ้ย เป็นทหารราบผู้ผิดขออภัยครับ ราบ อันนี้ผมจะใช้เป็นที่เกมให้นะครับ พลขวาน แล้วก็อันนี้ก็เป็นพลหอก โดยที่ผมจะใช้เป็นตัวของผมนะครับ ไม่ได้ใช้เป็นตัวของเกมนะ เริ่มกันเลย ไปครับ เริ่มโจมตีเลย ไหนลองใช้พลังสิ ตุ้มโอ้ 40,000 โอ้ แต่ 40,000 ทีเดียวไม่ตายนะครับ ไหนลองใช้พลังอันนี้ดิ โอ้ไฟช็อตครับ ทีละ 2,000 แรงมาก ผมจะเอาตัวไปประกบกับทหารราบเป็นแล้วกันนะครับ เพื่อจะให้อันนั้น กิจกรรมนี้ไม่จำเป็นต้องแบบว่าอยู่รอดนะครับ แค่เอาแต้มไม่ถึงที่กำหนดก็พอนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่นโหมดยากให้ดูด้วยนะ นี่ก็ตีตัวนี้ก่อน เดี๋ยวตัวที่เหลือโดน damage จากสะท้อนเอง นี่ ตีตัวนี้ ตีตัวนี้ นะครับ skill อันนี้จะมาละ ตุ้ม โอ้ 20,000 นะครับ แรงมาก นี่ skill อาวุธ ช็อตครับ โอ้ แรงมากเลยนะครับ วีละ 2,000 นะครับ 2,200 แรงมากเลยนะครับ นี่ ธนูก็มีหน้าที่เคลียร์ตัว สัตว์ประหลาดด้านนอกนะครับ ส่วนเราก็มีหน้าที่ tank Darkling พวกนี้ครับ เห็นไหม เดี๋ยวให้มันโดนแบบ damage จากสะท้อนครับ เราก็จะพยายามคุมแต่ตัวตีไกลเนาะ นี่กับอย่างนี้ อย่างนี้ พอสัตว์ประหลาดโผล่มาเราก็ตีสัตว์ประหลาด อะไรประมาณนี้ครับ นี่ ประมาณนี้เลย เอ้า skill ผิด ไม่เป็นไรครับ ใช้ skill เลย เล่นไม่ยากครับ เล่นเหมือนเมื่อวานเลย แต่วันนี้ก็ ให้ใส่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เกมให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีนะ แล้วก็สิ่งประดิษฐ์อะไรก็ได้ครับที่มันทำ damage เป็นหมู่ๆครับ มันจะดีเพราะว่า cooldown มันน้อย แล้วก็มันแรงขึ้น เพราะว่าเนี่ย อย่างเมื่อกี้มันตัวเดียวใช่ไหมครับ แต่มันแรงเกินไป มันทำให้เคลียร์ได้แค่กลุ่มเดียว อันนี้เราก็ต้องรีบเคลียร์นะ ทหารใหม่จะได้เกิด เราจะได้รีบเอาแต้ม
I shall fight to the last.
ประมาณนี้ครับ
Time to my sword will dispel the shadows. Darkness, be gone. What a nice day. I hope everything goes well. The sun is all move forward.
I hope we won't.
The light watches over us. I'll never surrender.
ผมจะยังไม่ใช้ skill นะครับ ผมจะรอแบบ มอนกองใหญ่ๆมาค่อยใช้
Time to train.
นี่ อย่างเช่นกองแบบนี้
Which way?
Oh.
ผมก็ตีอย่างนี้เลย
The good give light.
เดี๋ยวผม รอให้มันวิ่งมาก่อนนะครับ
Evil give darkness.
แล้วก็ การใช้เลย
Shall we play green? I accept your challenge.
ดูครับแรงมาก 4,000 เลยนะ
We're friends. Bows are simple. May the moon bless all beings. I shall fight to the last.
Make sure you time to darkness. Move forward. A new dawn is coming.
Show yourself and face
ศัตรูชั้นสูงกำลังมาแล้ว ผมก็จะตัวไปฆ่าศัตรูตัวนี้เลย
Darkness.
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมคุมผิด ตัวเนี่ย
I hope we won't have to face it. I await your orders.
ตัวนี้
A new dawn is coming.
Clan Galanadel never retreats.
โอ้ยแอบยากนะครับเนี่ย ถ้าเป็นระดับยาก ผมอาจจะไม่ผ่านเลยก็ได้นะเนี่ย
We're friends now. I accept your challenge.
เอาแต่อันนี้ 13,000 นะครับ เราก็เล่นไปเรื่อยๆได้เลย ตอนนี้เก็บเวลา ให้เก็บคะแนนครับ
My sword will dispel the shadow.
นี่เล่น เลย
May the moon bless all beings.
นี่ผมจะใช้ skill อาวุธเล่น เอา skill อาวุธมาจะใช้ไม่ได้
Clan
Darkness,
ค่านี้ ไม่พอ
be gone.
นี่นะครับ แล้ว ก็ใช้เลยช็อต
Shall we play? I accept your challenge.
แรงมากนะครับ เบี้ย 4,000 จาก buff
The good give light. The light what time to train.
จริง ต่อให้ไม่มี buff
I'll never surrender.
ก็น่าจะเก่งอยู่ดีนะครับ เพราะว่าแบบมันเป็น AOE เราเอาไว้แบบกดใช้ในสนามรบได้
Bows are simple.
แล้วก็บวก พลังป้องกันด้วย
One shot is all I need.
ก็ถือว่าดีสำหรับทหารราบเลย
Make sure. Oh, are they bringing the harvest in?
โอ้ 17,000 แล้วนะครับ
And
We're friends now.
เรามาดูดีกว่าว่าผมจะไป
Clan Galanadel never retreats.
ได้ถึงเท่าไหร่
Shall we play Green Ball?
โอ้ 40,000 นะครับ
I accept your challenge.
40,000
One shot. I hope we won't have to face a behemoth.
Make sure you stay safe out there.
กองธนูผมจะตายแล้วนะ
Be gone. I'll never surrender.
แต่ไม่เป็นไรครับ เวลาจะหมดแล้ว นี่ skill มาแล้ว
A new dawn is coming.
ใช้เลย ไฟ ช็อต
Which way?
Oh, does Moonveil still look the same?
อ้าวเดี๋ยว
Bows are simple. Wars are complicated.
ไฟช็อต ช็อตเลย ไฟช็อต โอ้ 6,000 นะครับ
May the moon bless all beings.
ไฟช็อต โอ้ 20,000 แต้มครับวันนี้ ก็เพื่อนๆก็ลองอัพเล่นดูนะครับ
Good give light.
เพื่อนๆถ้าไม่มีกองธนูอาจจะใช้เป็นกองเวทก็ได้นะครับ กองเวทก็ดีเหมือนกัน เพราะว่า skill เป็น AOE อาวุธ artifact ของนักเวทก็มี AOE ด้วยเหมือนกัน นี่ก็จบลงแล้วนะกับกิจกรรม แห่งไอ บทพิสูจน์แห่งแสงวันที่ 3 นะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ